ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่กดงานไม่ใช่มากดสิกดไปแล้วแค่มาให้ดูระยะทางนะครับว่าการกดงานเป็นยังไงก็ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวก็น่าจะแจ่มแจ้งในปัจจุบันของตัวลาล่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็นการแสดงก็แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับตัวนี้นะ ต้นทางนะครับผมปึ๊บ 60 เมตรนะครับนะ ถ้าใครดูคลิปผมเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ตรงผมเริ่มถ่ายคลิปก็จะเป็นมีตัวแผนที่ตรงที่จอดรถพอดีก็คือตรงที่ผมอยู่อาศัยนั่นแหละนะ คือ60 เมตรอะ จะใกล้ไปไหน คือวันนี้มีตัว200 แบบนึงนะ มีตัว200 300มานะครับนะ แต่ว่า ผมบอกตามตรงผมกดไปแล้วนะครับก็นับถอยหลัง5วิ สุดท้าย 2-3 งานผมไม่ได้เลยนะ ผมได้มางานนี้ก็ถือว่า เป็นที่ผมรับ ส่วนใหญ่จะมีโอกาสได้มากกว่า เพราะมันอยู่ใกล้บ้านผมสุดแล้วไง นะ โอเคไม่รู้มันจะสั่นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นสินค้าอะไรกันนะครับผม กล้องตัวนี้อาจจะไม่ดีอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยจริงๆ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปใช้กล้องนี้แล้วนะครับผมร้านนี้ก็คืออุปกรณ์ รถยนต์นะครับเป็นส่วนใหญ่นะ โอเค ลาล่าครับผมมารับงานครับ สองอย่างนะพี่ ถ่ายรูปครับ
อยู่ที่ไหนครับ
เรียบร้อยนะครับ
วุฒากาศ โอเค
ตอนนี้ผมก็มาส่งเสร็จแล้วนะครับก็มาส่งที่ เอกชัย76นะครับก็ถือว่า <laughs> เฮ้ยเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วเหรอ ตอนผมมายังไม่เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับไม่ใช่ว่าตอนกลับไปนี่รถติดมากๆเลยครับเนี่ย นะครับผมก็ถือว่า วิ่งมาประมาณ9กิโลนะครับในราคา95 บาทก็ถือว่าก็ยังดีนะก็ดีอยู่นะครับผม <laughs> ที่ผ่านแล้วครับรถติดแน่ๆเลยอย่างนี้นะครับก็มาพูดถึงหน่อยนะครับก็ถือว่าการกดงานนะครับผมการกดงานในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าบ่นกันเยอะนะครับว่าต้องใกล้จริงๆนะครับถึงจะกดติดนะครับแล้วก็ความใกล้ของแต่ละคนแล้วก็มาวัดดวงกันอีกว่ากดรับงานก่อนไม่ใช่ว่าจะติด 100% นะครับเขาก็ต้องมานับเวลา5วิอีกนะครับว่าใครจะได้นะครับผมนะก็ถือว่าเหมือนกับวัดดวงอีกสักนิดนึงอ่ะครับผมนะ ในปัจจุบันนี้ก็คือว่าถือว่าดีไหมถ้าสำหรับเครื่องไม่แรงก็ถือว่าดีนะหรือว่าสำหรับคนที่เปิดไว้เฉยๆแล้วก็รอ งานเด้ง5วิมาปุ๊บก็เข้ามา1 2 3 4 5ก็พอดีรับงานแล้วก็มาวัดดวงกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้งานหรือเปล่าก็ถือว่าสำหรับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับผม ก็ดีสำหรับผมดีเพราะว่าผมก็วิ่ง2แอปอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้วิ่งแอปเดียวก็ถือว่าตอนกดอีกแอปหนึ่งปุ๊บ แล้วงานอีกแอปหนึ่งเด้งมาผมก็จะมีโอกาสกดเลื่อนนะครับเพราะว่ากดโอ้โหประมาณ3 วิมาครับกด ตอนเด้งมาฮะกดเด้งปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปรับงานแล้วก็ค่อยปัดอีกรอบหนึ่งก็พอดีประมาณ 3-4 วิ นะครับผมก็ถือว่าวิ่งแค่15นาทีได้95บาทแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวนะครับก็ต้อง ตัวนี้ถือว่าง่ายง่ายมากเพราะว่าโอ้โหหน้าบ้านเนี่ย60เมตรอ่ะ งานโคตรใกล้แล้วบางทีคืองานที่ราคา140มานะครับนะ140มาผมไม่เห็นน่ะ นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเมื่อผมกดตัว95ได้ปุ๊บงาน140มาเงี้ยโอ้โหโคตรเซ็งเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราจากกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่มีอะไรมากแค่มาบอกเฉยๆว่า ต้องใกล้แค่ไหนถึงจะรับงานได้นะครับผมก็มาแชร์กันได้นะครับว่ารับกี่เมตรกี่เซนนะครับผมรับ10เมตรอะลูกค้าอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับผม ก็ไปวัดดวงนะครับว่ารถจะติดหรือเปล่าโอ้โห วิ่งไปหลายคันมากเลย